โอ้สวยสวย สวยโอ้สุดยอดเลย ชัดเจนครับคุณ
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับนี่อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด อ่าวันนี้
มาทุกคนวันนี้
บังเอียดมีเพื่อนใหม่ทุกคนเนี่ย
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
My name your name
Baku.
Baku Where you come from?
Where you go? Japan.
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 โอเค very good วันนี้คาคูเฮ้ยอะไรนี่
กากู
คาคู
อืม
คาคูจะมาช้อนปลากัดกับเรามาดูกันว่า you กลัวปลิงไหมปลิง โอเคไม่กลัวเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่า
โอเค ไม่กลัว รู้เรื่องว่ากลัวไม่กลัว
ให้ชะคาคูหนึ่งอันโอเคสีชมพูไปเลยโอเค
เออ โอเค
let's go
เล็ก
มาทุกคนตอนนี้เรา
เอฟ ซีมาจากเกาหลีเออมาจากญี่ปุ่น
อ๋อเอฟซีมีมีกล้องกันนั่น ตรงนี้น่ามีเหมือนกันเนาะ
เออตรงเลย
ตรงนี้ที่ประจำเราให้บางจ่าเบิกเรื่องเรา
เอา
บางจ่าไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนี่ยว่า
ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว
อ่าบางจ่าเบิกเรื่องทุกคน
กลับมาแล้ว เฮ้ย ลูกลวก
เรียบร้อย
เรียบร้อยน่าว่าเมีย
ดูจากสถานภาพแล้วตรงนี้มีฟองบางจ่า
ไหน
ตรงนี้น่าจะมีฟองบางจ่าลองเลย
กดเสือกวะ
ตรงนี้มีฟองไหม
ใส่ไม่เสือก
ฮะมีจริงบางจ่าเออ
ไหน
มีจริงลองเลยลองเลย
ไหน
ลองเลย
ไม่เห็นนอนล่าง
จัดไปทุกคนจัดไป ฮู
ฮือดำปืด
้ ฮู้
ฮือ
ฮู
ปืด้ราล่ะ
โพ่โพ่โพ่
โก้โก้โก้เก็บก่อน
เออเก็บก่อนใส่ถุงให้คาคูก่อน เราเก็บถุงเก็บใส่ให้คาคูก่อนทุกคนแป๊บนึง
เก็บเก็บให้เอฟ
คาคูก่อนเนาะ
ซี เอฟ ซี my friend my friend
อืม
my friend มาจากญี่ปุ่น
ชี้ไปเหรอเรียบร้อย นี่แทงมังเห็นแล้ว คาคูได้แล้วสองตัว
สองตัวโอเค
อ๋อแน่ชัดเจนเอาบังจ่า
เอาใส่ถุงไง
ใส่ถุง ยาโอเค
โอเค
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
salmon salmon
Salmon salmon
ยา salmon เอาคาคูไว้ใส่ถุงโอเค
โอ้ยเท่ ครับ
โอเค
เอาบอลจ้า
ยา ใส่เลยใส่เลยบังจ่าใส่ให้ตาคูที่
เอาใส่ถุงมันเลย
เออใส่ถุงมันเลย เดี๋ยวเงินอะไรกว่าบังจ่านะ โอ้ ชากีนี่แคนได้เว้ยทุกคนเออวันนี้ไม่รู้ใครตั้ง
น้ำใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
ไม่รู้ใครมาตั้ง
เออว่าเธอว่าเธอ
water เธอบังจ่า
เออ
ใส่น้ำก่อนบังจ่าว่า มาทุกคนมาดูดิว่าบังจ่าจะได้หรือเปล่า
โอเคดำปืด
ไม่เอาอันนั้นไม่สวยอันนี้ว่ะ
ดำปืด
ดำปืนไหม
ดำปืดไหม
สวยโอ้โหบังจ่าของแท้ ของแท้เลย อ้าวสวยไม่ได้ป่ะ ย่าช้อนเลย
เชิญเลยเชิญเลย โอ้ย
โห
ที่มันมึงเย็ด
ผ่านชัดเจนสวยนะบังจ่า
ลงได้เลย
ลงได้เลย
ตักหน้ามึงเย็ดทักทีเลย
ดักไปตรงนั้นแหละบังจ่า ได้ไหมไหนดิ อ้าวอะไรที่ว่ามันกินนี้ไปหน่อย
ดำพืช ดำพืช
ฮึมมึงจ้าวัววัว
ที่บังเอียดเออกูกลัว
โอ้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ใช้ได้
ใช่ได้นั่นปลากัดนะ
บากัดนั่นนี่ใช้ได้ตัวนี้
ใส่ถุงก่อน
โอเคทุกคนใส่ถุงไป
ใส่ถุงเดี๋ยวก็เก็บเก็บไม่อะไรนะชื่อชื่ออะไรเลยครับคุณ
โอเคใช่ใช่นั่นให้กากู ให้ my friend ให้ my friend
ให้มาฟิน
เก็บให้ my friend เอาพาเราไปตาเหลือกไปเลย
พาเราไปญี่ปุ่นเลย
มาทุกคนมาดูตรงนี้น่าจะมีโครงเห็นว่าถ้าว่ามีใครมาตักที่ เนี่ยบอกพอเราพากาคูมาบากัดหมดนะ น้องแกเนาะ ฮ่อตรงนี้โค้งเจ้าเหรอ ไม่รู้ ได้ไหม ได้ปะกันเหรอ ได้เหรอ โอ้สวยสวย สวยโอ้สุดยอดเลย ชัดเจนกาคูได้ตัวใหญ่แล้วมึงจ้า สวยสวยสวย อ๋อมึงจ้า ตักสู้กาคูไม่ได้นะ ฝีมือฝีมือ very good แต่ว่าไอ้นี่
ของเราดำปืนมาเลย
ดับเบิลเหรอไหน ไม่ใหญ่เหรอเก็บไปหมดมึงจ้า
จับให้มันให้มันนะ
ใช่ให้เพื่อน
ให้เพื่อนเพื่อนมาจาก
เพื่อนมาวันนี้เราให้เพื่อนหมด
เราตักให้เพื่อนหมดวันนี้ เพื่อนอุตส่าห์มาจากประเทศนอก
เราไม่ได้กากูทีเลย บางอย่างไม่ได้ชูตึงเลยวันนี้
เหยียดไม่ได้ช่วยตึงที
ฮ่าเนี่ยมึงจ่าในนี้ อืม
ร้อยเลยบางเหยียด
โล
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เอาก่อนแต่ว่าเราได้บางอย่าง
ก่อนเอาก่อนใส่ถุงก่อน
ได้ได้ได้
เอาใส่ถุงเดียวนะ
ใส่ไปเลยเออเอา
ตัวนี้ใหญ่หรือมั้งก็แยก
เออ ให้มันเลยเยอะไปก่อนบางอย่างเนาะ
เอออะไรเยอะๆไว้ก่อน
อย่างน้อย
ได้ยัง
ได้แล้ว
ตะกู
กากูว่าได้แล้ว ได้ตัวเดียวนั่นแหละ
ขึ้นมาลาดำปืดมาลานั่นน่ะเขียวปุ๊ดเลยตัวนี้
หน่อยมึงจ่าว้าอุ้ย อุ้ยมึงจ่า
อืมมึงเหยียดเขียวปุ๊ดเลย
อือ หน่อย
นั่นน่ะ
โอ้กาคูดำปืดมาเลยมาเลย
กากูดำปืด
มาเลยสวยตัวนี้
อืม
อืมไม่ดำได้เตียน โอ้สองตัวมึงจ่า
สองตัว
สี่ตัวกาคู สี่ตัวสี่โฟโฟ
เออ โฟโฟโฟ
สุดยอดมึงจ่าอันน่ะ
จับได้หมดเลย
ใส่เลย
โอเคจับใส่ถุงเลย
ว้าแรงปลาเตเลยเว้ย
ว้าว
ว้าวสุดยอดเลยมึงจ่า อืมดำปืดเลย มึงเห็นไม่ได้ที <laughs> ปลาไปไหนหมด สุดยอดไหม
ปื้อ
โอ้สวย ผ่านเริ่มจ้า yes very good
Very good.
ไปต่อ ไปต่อได้หรือไม่มึงเนี่ย
ไปต่อได้หรือไม่
ไม่รู้ เราต้องแลที่ว่ามีปลาทุกคน เชื่องเข้าไป
ช่วงเข้าไปที่น้ำลึกเนี่ยเหยียบที่น้ำลึก
ไม่รู้เว้ย ตัวใหญ่ไปไหนมาแล้วมึงจ้า เอาแบบปลากัดยักษ์ที่มึงจ้า โชว์คาฟูที่ หาอะไรดิ ขี้เบี้ยอย่างนี้ หมดแล้ว ไม่พูดทุกคนไปเราไปตรงนู้นดีกว่า เราไปเวียนตรงนู้นดีกว่า
เหยียบน้ำลึก
เออเวียนน้ำนึกนี่แหละลงไปเลย สวบเข้าไปได้ไหมครับผู้ ไม่ได้เหรอ
ฮะขึ้นน้ำพุดมาแล้ว
หน่อย
นั่นน่ะ
โอ้บังจ้า
อืมครับกู
โอ้ very good ตัวสวยเลยครับผู้
นี่นี่นี่
อันน่ะโอ้
โอเค โอ้
very nice
โอเคจับเลยจับเลยจับเลย
ใส่ถุงไปเลย
ใส่ถุงเลย
มึงจามตักเชียนไว้วันนี้เว้ย
อ๋อโอเค
โอ้มึงจ่าขายยาดี
เออ
สุดยอดเลยบังจ่าเว้ย
โอ้สุดยอด
โอ้
ไปต่อ Let's go
เราไม่ได้พี่บังจ่า ทำไมมันไม่เข้าชะเราเลยบังจ่า
ไอ้สมองสมอง
สมัวเหรอ ว้าวกาฟูดำปืน
ดำปืดแล้วครับผู้
กาฟูฮันน่ะ ฮัน
ว้าดำปืด
สวยเลยกาฟูจับจับ
จับเลยจับเลย
เอ
เอ
อเต็มถุง
อ
ชัดเจนสวยไหม
ชัดเจน สวยสมอน
สวย
สมอสมอ
จับไอ้หมดโอ้มันมาอยู่ในนี้เดี๋ยวจริงเออ
มันอยู่ใต้รถ
อะไรวะ อือหือ ตัวเมียทุกคนนี้
สมอ
สมอได้แล้ว
ไม่รู้ว่า
<coughs> หมด เกลี้ยงหมดเลย เขามาจับแล้วอะไรบางอย่างเนาะ หมด หมดหมดหมดแล้ว
ไอ้ก็มือล่ะ
เดียวแล้วทั้งปักเลยนะสิบนาทีก่อนนะ ปัดดูบางอย่าง
ลูกวัวกูตั้งใจหมด
ออกมาลูกออกมาออกมา ฮึบ ออกมาลูก ไม่ได้ทุกคนวันนี้บังเอียดไม่ได้เลย ได้ผางยุงเลยวันนี้ โอเคทุกคนเราเอาถุงมาฮะ ไม่พื้อ เราจูบนนั้นนะมาเฟนวันนี้ มาทุกคน มา ตรงนี้บังเอียดว่าน่าจะได้ตัวเติบ ฮันน่าไม่ได้ ฮันน่าไม่ได้ เออ ดีบางจ่าไม่ไล่มาจากตรงนี้ทุกคนดู นี่เม็ดไล่ให้เลย เฮ้ยสมอนเพ่เหรอบางจ่า ว้าวกาฟูได้เร็วแล้ว มาเอาสวยสวย กาฟูเออสวยเลยแล้ว สวยเลยแล้วกาฟูฮะน่ะ ฮะน่ะฮะน่ะ สวยแล้วใส่ถุงเลยใส่ถุง
โอ้ดำปืดใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงเลยครับผม เอา
โอ้ไอ้ระวังใส่ถุงเดียวเลย
ใส่ถุงใส่ถุงนี่ตัวเมียโอเค ใส่ถุงไปเลยโอเคนี่กัน
ครับกูเอา
เอาไหนเร็ว
โอเค โอเคเอ
โอเคเออ
อ
ใส่ไปโอเค
Yes ว้าว
โอเค very good ไหม
โอเค very good
โอเค โอเคทุกคนหมายแรกของเราก็เสร็จไปแล้วเดี๋ยวเราไปหมายที่สองกันเลย
โอเค
มาดูกันว่าหมายที่สองจะได้กี่ตัว
หมายเลขสองจะได้ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เกี่ยงแล้วก็จะไปก่อนเจ๊งเป้งไปไม่ได้สวย